ครูหนิงบอกว่าตบมือให้เขาบนเวทีงานออนไลน์เรา ขึ้นเวทีทุกวันนี่ค่ะมันมีความแตกต่างมากมายนะขอบคุณนะคะท่านประธานนะครูหนิงนะคะมา ให้เห็นภาพเลยนะใครบ้างคะที่เคยไปนะคะไปประชุมสัมมนานะคะฮอใหญ่ๆคนเยอะมากโหเขาเอารถเอาอะไรขึ้นมาเอาภาพบ้านหลังใหญ่หลังโตทำ VTR มาให้เราดูนะคะทำคลิปทำวิดีโอมาให้เราดูนะแล้วเราก็ตบมือชื่นชมเขาโหแล้วก็ซีดอยากได้อยากได้อยากมีแบบเขาแล้วเราก็ลงทุนแล้วสุดท้ายเราก็กลับมาเหี่ยวอยู่ที่บ้านไม่รู้จะไปชวนใครไม่รู้จะไปหาใครได้สินค้ามาไปขายให้ใครก็เขาก็ไม่ซื้อเพราะเขาไม่ได้ใช้2มันราคาสูงเกินไปเราก็ลืมดูไปว่าอุ้ยกลุ่มลูกค้าของเราไม่ใช่กลุ่มที่จะมาซื้อของราคา 50,000 ซื้อของราคา 10,000 บางคนน่ะเกรงใจญาติซื้อได้ แต่ซื้อได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เราไปชวนอะไรเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเขาเขาซื้อเพราะความเกรงใจ เครือข่ายขายตรงโดนยี้มาเยอะมากเพราะสิ่งนี้นะคะครูเดินบอกว่าแชร์แชร์แชร์ช่วยคนนะใส่เบอร์ตัวเองด้วยนะคะทุกคนนะนี่งานคืองานออนไลน์แบบง่ายๆนะคะครูเดือนเนาะ ครูเดือนมีเทคนิคแล้วก็นี่ค่ะพิมพ์ให้ confirm ให้นะคะว่าแชร์ช่วยคนแล้วใส่เบอร์โทรด้วยเพราะว่าถ้าใครแชร์ไปนะคะเขาจะทักคนที่แชร์เพราะมีคนอยากทำธุรกิจออนไลน์อย่างที่ครูกระแตบอกว่างานออนไลน์มันง่ายมากๆใครๆก็อยากทำออนไลน์แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกงานออนไลน์กับแบรนด์บริษัทไหน ครูบอกได้เลยค่ะบริษัทแม่มดออนไลน์มีข้อดีเรื่องไหนรู้ไหมคะครูประทับใจเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำผลิตภัณฑ์นะกาแฟโกโก้ มอคคาโนโรโยไฟเบอร์หรือครีมมนตาครีมกันแดดครูก็ได้ใช้อยู่แล้วค่ะเป็นสินค้าที่ได้ใช้และที่สำคัญเนี่ยได้ใช้ทั้งครอบครัว คุณพ่อเป็นเบาหวานความดันก็ดื่ม กาแฟและโกโก้คุณแม่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนก็ให้ดื่มผลิตภัณฑ์ก็คือโกโก้ และก็ส่งต่อให้คนในครอบครัว และที่สำคัญค่ะเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงเรื่องโรคร้ายโรคร้ายคือโรคอะไรคะ กรรมพันธุ์ เบาหวานมะเร็ง ในผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม่มดออนไลน์มีสารสกัดที่เป็นอาหารเสริมที่ดูแลส่วนที่เสื่อม เขามาซ่อมให้เรานะคะเป็นอาหารเสริม วันนี้ค่ะใครที่ทำเกษตรเรายังต้องใส่ปุ๋ยเราก็เหมือนกันค่ะเราอะไรที่เสื่อมเราก็ต้องเสริมนี่คือคำตอบที่วันนี้ค่ะความประทับใจในผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญค่ะทำธุรกิจเป็นทางลัดที่ง่ายๆมีระบบพลังทีมพลังแชร์ทุกคนออกมาไลฟ์และก็ทีมงานนะคะน้องมุกไม้สปป.ลาวเข้ามานะสบายดีนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ไพเราะเทียมเทศก็เข้ามา confirm อีกท่านหนึ่งเนาะ เป็นเครื่องหมายการันตีหรือว่างานออนไลน์เพราะว่าคนที่อยู่ในไลน์เนี่ยครูเชื่อว่าเกือบ 80% ค่ะทำขายตรงมาก่อนจะมีประสบการณ์จริงไหมคะ ครูเดือนครูบิ๊กแคทนะคะแล้วก็เคไมพี่เพลาะล้วนแล้วแต่ทำเครือข่ายขายตรงมาก่อนนะขอบคุณท่านประธานครูหนิงบอกว่าแชร์แชร์แชร์นะขอบคุณมากค่ะคือเราแชร์เพื่อช่วยคนเปิดวิสัยทัศน์เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รู้ว่าขายตรงเป็นแบบไหนออนไลน์เป็นแบบไหน ทำงานง่ายๆแบบไหน ออนไลน์ของเราเราไม่ต้องมีเสียค่าสมัครเราไม่ต้องคิดค่า PV จ่ายตรงๆค่ะซื้อกาแฟยกลัง 9,750 ก็ราคานี้ค่ะไม่ต้องมาแบบว่าจ่ายเงินไป เกือบหมื่นแล้วได้คืนกลับมาหลักร้อยหรือต้องรออีกขาหนึ่งหรืออีกสายหนึ่งหรือต้องชวนใครอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เกี่ยวเลยค่ะคือเราซื้อกาแฟมาเราก็ได้กาแฟมาดูแลสุขภาพถ้าเราขายเราก็ได้กำไรขายปลีกแต่ถ้าเราขยายธุรกิจบริษัทก็มีส่วนต่างหรือเลทราคา ของต้นทุนสินค้าค้าส่งค้าปลีกค่ะ ให้คืนกลับไปกับเราเนาะน้องเนม ฟังแล้วแชร์ไลฟ์เนี่ยออกไปแล้วก็มีอะไรสงสัยถามครูกระแตได้ตลอด